กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่มาร่วมชุมนุมในวันที่ 4 สิงหาคม และก็ยืนยันว่าที่หัวหน้าระบอบทักษิณบอกว่าเราเป็นม็อบทอนตังเป็นการกล่าวหาที่ไร้สาระ เพราะคนที่ทอนตังมีแต่ลูกสมุนของคุณทักษิณชินวัตรเท่านั้น คณะเสนาธิการร่วมกองทัพประชาชน จะส่งตัวแทนคือพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีและคณะ เป็นตัวแทนไปยื่นหนังสือณที่ทำการสถานทูต ดังนี้ สาธารณรัฐประชาชนจีน สหภาพยุโรป สมาคมอาเซียน และองค์การสหประชาชาติหากเข้าไปได้และไม่ถูกจับ 3. กองทัพประชาชน ยังมีมติ ในการประชุมเมื่อคืนว่า วันนี้ เรายังคงปักหลักอยู่ที่สวนลุมพินี เพื่อรอมวลชน ที่จะเดินทางมาสมทบจากต่างจังหวัด กองทัพประชาชนขอเตือนรัฐบาลว่า อย่าเป็นผู้ริเริ่มสร้างความรุนแรงหรือสร้างสถานการณ์ เพื่อประกาศให้พื้นที่สวนลุมพินีอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติความมั่นคง
เย็นๆผมมั่นใจ ผมเชื่อมั่นว่า ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้พี่น้องไปคิดเลยว่า ใครมีแนวคิด ในการที่จะล้มล้างระบบทักษิณ